Link ผู้นี้จะเดินไปก่อน แต่ Link ก็มองอะไรไม่เห็นเหมือนกัน ดาบ ส่องแสง นี่มันเป็นเรื่องราวจดบันทึกของการต่อสู้ครั้งใหญ่นี่คือจุดเริ่มต้นของเมืองแล้ว
Fought long ago. It was a conflict.
นะ
This figure.
เอา Zelda
This strange gloom keeps getting thicker.
ไอหมอกดำนี่เหมือนยิ่งลึกจะยิ่งเข้มขึ้นนะ
We've been descending for a while now.
นี่เราก็ ลงมาสักพักแล้ว
These tunnels are deeper than I thought.
ดูเหมือนว่ามันจะลึกกว่าที่ฉันคิดไว้นะ
What could be down here?
มันคืออะไรกันแน่นะเนี่ยข้างล่างนี้ เอ้า เริ่มมาก็ งี้เลยเหรอ ไม่มีหน้าอะไรให้เข้า เริ่มมาก็ Link กับ Zelda เลย ข้างล่าง ปราสาทของไฮรู สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นภาคแรกไฮรูคือ เมืองที่เราอยู่ตอนนี้เนาะ เมืองของเจ้าหญิง Zelda เฮ้ย พูดได้ด้วย อ๋อ ไม่คิดเหมือนกันว่ามีช่องว่างหรือว่าใต้ดินอะไรแบบนี้ ไม่คิดเหมือนกันนะดิ
People have been falling ill
อื มผู้คนจะป่วย
after coming into contact with the gloom drifting through these caverns.
นะ ถ้าเกิดว่าไปโดนไอ้หมอกดำนี่มันคืออะไรอะ
Though here it seems almost misty and not concentrated enough to harm us.
แต่ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีหมอกหนา อยู่ แต่ว่ายังไม่เข้มข้นพอที่จะมีความ รุนแรงกับเรานะเนี่ย
We'll keep going.
ทีนี้เราต้องไปต่อ ทางนี้นะ
Coming up from beneath Hyrule Castle.
ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้างล่างนี้ ทำไมห้าวจังเลยเจ้าหญิง
We do not know what waits below,
เรายังไม่รู้ว่าจะมี อะไรรอเราอยู่ข้างหน้านี้
so we need to be ready for anything.
เราต้องเตรียมพร้อมให้ได้ทุก อย่างนะ
I know I'll be okay with you,
แต่ฉันรู้ว่าฉันปลอดภัยแน่
Link.
เพราะนายอะ Link
Let's go solve this mystery.
โอเค เราจะไปไขปริศนานี้ด้วยกัน เฮ้ย ไว้ใจผมขนาดนั้นเลย เจ้าหญิง ไว้ใจ Link ผู้นี้ได้เลย มา Link ผู้นี้จะเดินไปก่อน แต่ Link ก็มองอะไรไม่เห็นเหมือนกัน โอ้โห เจ้าหญิง Zelda ช้าจงเบย มองอะไรไม่เห็น เฮ้ย อะไรอะ
Huh?
Link อันยัง หืม ดาบ ส่องแสง เอ๊ะ เหมือนมันจับอะไรได้บางอย่างนะเนี่ย ยิ่งลึกเราต้องยิ่งระวังแล้วนะเนี่ย เข้าใจแล้วเจ้าหญิง เฮ้ย สวิงดาบ แสดงว่าผมจะเจอ monster แล้วใช่หรือไม่ ไม่ใช่ แท่นบูชา ทำไมมาล้มอยู่แถวนี้ หืม นี่มันซากอารยธรรมจากอดีต เดี๋ยวนะ มีอะไรเขียนไว้ด้วยปะซากปรักผักพังนี้มาจากโซไนวอดใครไม่งงแต่ผมงง อ่ะ เจออะไรอีก อะไรอ่ะ โอ้นี่มันต้นแบบอันนี้มันเป็นของโซไนจริงๆอ่ะนะ อ๋อ เหมือน Zelda เคยเห็นในหนังสือตอนเรียนแฮะ โซไนเนี่ยเป็นบรรพบุรุษเราที่อยู่มานานมาแล้ว คือเป็นตำนานอ่ะ โอ้โหเบียบ มีพลังอย่างกับพระเจ้า เดี๋ยวนะ และใช้ชีวิตบนท้องฟ้าอีก แต่ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องเขามากเท่าไหร่ เอาแล้วเก่งขนาดนั้นหายไปไหนอะสูญพันธุ์ได้ไงก่อน งงไหม statue ไอ้รูปปั้น เนี่ยเหรอโซไนอืม ต่างจากเราเลยแฮะ ใช่ ข้างล่างนั้นขาหรือปลาหมึกก็ไม่รู้ เหมือนหนวดปลาหมึก เอาเริ่มมาก็เป็นเรียนประวัติศาสตร์เฉยเลยว่ะ มามามา ตามผมมาเลยครับ คุณ Zelda อันนี้ไม่งงกันใช่ไหม พระเอกเราชื่อ Link นะ บอกไว้ก่อน ถึงจะเกมชื่อว่า Zelda แต่เราเล่นเป็น Link เด้อ อันนี้รู้กันหมดแล้วใช่ไหม ไหนมีอะไร ฮัลโหล เอ้ย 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 ใคร ใคร อะอะไรแล้ว เออ มาสู้กับค้างคาวด้วยนะ แค่เนี้ย ให้ด่า
You're not hurt,
ให้ให้ดึงออกมา แค่นี้
are you, Link?
ไม่เป็นไรใช่ไหม Link ไม่เป็น เอาแล้วผมลืมบอก Link มันไม่พูดเลยด้วย แทบจะเป็นใบ้ผมบอกเลย มีใครเคยได้ยินเสียง Link มากบอกผมด้วย ผมมั่นใจว่าผมไม่ เคย
Look at these murals.
เฮ้ยดูไอ้ภาพวาดนี้สิ อะไรอ่ะ
The written histories of the royal family
อ๋อ เขียนประวัติของราชวงศ์ไว้
include stories of a great war fought long ago.
นี่มันเป็นเรื่องราวจดบันทึกของการต่อสู้ครั้งใหญ่
It was a conflict between allied tribes and someone only ever referred to as the Demon King.
เมื่อในอดีต เกี่ยวกับการ ต่อสู้ระหว่าง หนึ่ง เผ่าและอีกคนหนึ่งที่ได้สมญานามว่าเดมอนคิง
Is it possible
จริงเหรอเป็นไปได้เหรอ
these murals depict the same legend?
ทั้งหมดนี้มันไปที่ตำนานเดียวกันอย่างนั้นเหรอ
This is similar to the statues we saw earlier,
อ๋อนี่ไงที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้โซไน
a Zonai. And these figures look like Hylians.
แล้วพวกนี้ พวกนี้คือไฮรูนเหรอไฮเลียนไฮเลียนคือประชาชนที่อยู่ในไฮ
This depiction certainly suggests that the Zonai descended from the heavens.
รูน ภาพนี้เหมือนมันอยากจะ บอกว่า ชาวโซไนนั้นได้ลงมาจากสวรรค์ โอ้โห ตกใจอะไรอะ
It is said that my ancestors, the first of Hyrule's royal family,
อันนี้ได้บอกว่าบรรพบุรุษของฉัน ราชวงศ์ไฮรูรุ่นแรก
were born from a union with gods who had descended from the heavens.
นั้นเกิดมาจาก ก๊อด ที่ลงมาจากสวรรค์ เอ้า ครึ่งหนึ่งเป็นชาวโซไนเหรอ
These murals tell a similar story, and if they are accurate, then the gods mentioned were the Zonai.
ในภาพวาดนี้ ได้บอก เป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันตรงอะนะพระเจ้าที่ถูกเรียกว่าโซไน
They must have forged a relationship with the Hylians of that time,
เขาได้ ผูกมิตรกับไฮ เรียนในตอนนั้น
working together to establish
และร่วมมือกัน ร่วมกันสร้าง
the Kingdom of Hyrule.
อาณาจักรไฮรูขึ้นมา นี่คือจุดเริ่มต้นของเมืองแล้ว นะ
This figure, he seems to be stealing something of incredible power from the young kingdom.
อ๋อแต่มีคนขโมย ของไป ที่มีพลังแข็งแกร่งมากด้วย
This all aligns with what I've read during my studies.
นี่ทั้งหมดนี้คือที่เรียนมาเลย นี่
And then this, it shows the Demon King.
จากนั้น ไปดูที่ Demon King
And a fierce battle against him.
ก็ปรากฏตัวขึ้น มา แล้วก็ทุกคนก็ต่อสู้กับพวกกับเขาคนเดียวเท่านั้น
If the creature depicted here really does represent the Demon King, then...
อ๋อ ปีศาจพวกนี้รับใช้ Demon King จากนั้น
Oh. Incredible!
เป็นไปไม่ได้
This mural must be the Great War recorded in the royal histories.
ภาพ ทั้งหมดนี่คือการบันทึกสงครามครั้งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ราชวงศ์เลยนะ นี่มันคือการ
This is the imprisoning war
บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของสงครามและเหตุการณ์ต่างๆ
and the events that led up to it. Link!
Link
This is a huge discovery!
นี่มันค้นพบครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย <coughs> เห็นไหมเออ Zelda เขาเป็นนักประวัติศาสตร์ที่คลั่งมาก คลั่งประวัติศาสตร์ มาก
All right then,
โอเค ละ
now to use this invention of Purah's.
ทีนี้ต้องมาใช้เจ้านี่ พูราโอ้ชื่ออะไรวะพูรา
I'm glad I didn't leave it behind. It's so easy to record.
เหมือนพุทราไหม อันนี้ record ง่ายมากแค่เล็งและคลิกโอ้ยทำเป็นรูปสวิตช์ด้วยนะ
You point it and click. Oh, oh, it looks like the rest of the murals are obscured.
เหมือนว่า บันทึกที่เหลือ จะถูกบังไว้แฮะ ก็หินถล่มมาขนาดนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Link จะไปขุดคุยให้เหรอ
Just what is this place?
เกินไป ที่นี่มันคืออะไรกันแน่
Maybe we'll find more answers farther ahead.
เราอาจจะรู้คำตอบในข้างหน้านี้ก็ได้นะ
Link,
Link
let's keep moving deeper.
เข้าไปลึกๆกันเถอะมา ท่าน Zelda Link จะนำทางท่านเองไปตรงแดงๆนั้นใช่หรือไม่ เอ๊ะเดินช้าจังเลย เราเดินเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหมเอ๊ะเฮ้ยมันแดงๆอ่ะผมไม่กล้าเข้าเลยอ้าวไม่มีอะไรเลยไหนอืมก็ไม่มีอะไรเลยนะเข้าไปลึกๆจะเจออะไรอีกไอ้บันทึกเมื่อกี้คงไม่ใช่แบบเดียวกับแร็กนาร็อกหรอกเนาะที่มันจะแบบเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกเกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกอะเนาะคงแค่เป็นแบบประวัติศาสตร์ในอดีตเฉยๆผมว่านะอืมลึกเหลือเกินลึกมากๆลึกไม่มีที่สิ้นสุดนี่มันดูเป็นปราสาทมากๆเลยนะแล้วทำไมมาอยู่ในแล้วเพลงก็เล้าเหลือเกินง้างรอละง้างรอละเพลงเล้าขนาดนี้รีบมาเร็วเร็วโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยเพลงผมไม่โอเคกับเพลงมากโล่เหรอโอ้นี่มันอะไรอะไปกันต่อ Link แต่ต้องระวังด้วยเด้อ
What is that?
อะไรอะนะ มีอะไรปักตูดไว้อยู่ อ๋อ ปักอก ปักอก โทษ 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 ภาพเป็นเหมือนเอาต้นหอมปักก้นเพื่อ เพื่อให้หายป่วยอะ เอามืออีกต่างหาก <laughs> ผิดหมดทุกอย่างเลย อะไรอะ หยางเหรอ ใช่ไหม หยินหยาง ด้านขาวอะ ผมไม่มั่นใจว่าหยินหรือหยาง ตึบตึบ หัวใจ เอ้ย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 อย่าหันมานะ โอ้ ชิป ไก่ โอ้โห เกิน โอ้โหโอ้โหโอ้โห หัวใจ หัวใจ หัวใจของผมที่อุตส่าห์เก็บมา ตั้งแต่ภาคที่แล้ว อ้าว เอาว่ะ นี่ไงแล้ว Link
ดาบที่เอาไว้ผนึกความมืดอย่างนั้นเหรอ ดาบกากๆแบบนั้น ต่อต้านพลังของข้าไม่ได้แล้ว ไม่รู้ทำไมเล่นเกมแล้วแสบคอไปหมด Zelda และคนที่จับดาบหักๆนั่นคือ Link รู้จักกูด้วยได้ไงเนี่ย เราไว้ใจเจ้ามากนี่ แต่เจ้าทำได้แค่นี้เองเหรอ
Know our names.
รู้ได้รู้ชื่อเราได้ไง โอ้โห อ้วกใส่พีระมิดคว่ำทำไม มีแต่คำถามเต็มไปหมดเลยตอนนี้ โอ้โห ที่นี่มีอะไรปลอดภัยบ้างไหมเนี่ย เรื่องนี้เอาแหกแล้วหนึ่งโอ้โห เอาแล้วเขาก็กรไปอย่างนั้นเลย Link เอา Zelda จับทันไหม ต้องไม่ทัน นั่นไง ชิปแล้ว เอ๊ะ What is this? ถ้ามีเพลงตื่นดึงเมื่อกี้แปลว่ามีอะไรประหลาดประหลาดละแบบเหมือนใช้อะไรสักอย่าง เอาเหรอปราสาทมันจริงๆแล้วมันบินได้ อ๋อในตำนานเลยบอกว่ามันเหมือนอาศัยอยู่ใน ท้องฟ้านะอืมเพราะอย่างนี้นี่เอง อยู่กับบนสวรรค์นะปราสาทนี้ไม่มี engine ด้วยนะ ลอยไปเรื่อยพลังเวทล้วน สุดยอด อือหือแล้วพยาธิพวกนี้คือ ชอนชัยชอนชัย อ๋อไม่ใช่พยาธิเป็นแสงอ่ะผิดอีกแล้ว อะไรวะ โอ้เข้าสิงแขนเราเลยเหรอ เฮ้ยมันคือแขนอะไรอ่ะ แขนเป็นฟอร์ป่ะหยอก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  นี่รักษาแขน Link เลย แล้ว Zelda ไปไหนก่อน โหจนผมยาวอ่ะ นานจริงอันนี้นานจริง เนี่ย มือเป็นไรแล้วไม่รู้ แต่ควบคุมได้อยู่
Ah, Link.
อ่า Link
Finally you wake.
ในที่สุดก็ตื่นสักที ใครอ่ะคุยกับมือมั้ง
I've heard a great deal about you from Zelda.
เออฉันได้ยินเรื่องของนายมาเยอะมากจาก Zelda
Your wounds were severe.
แผลของเจ้านั้นรุนแรงอย่าง มาก
I am relieved to see you escape death.
ข้าละโล่งอกจริงๆที่เห็นว่าเจ้ารอดได้
Your arm, however, was beyond saving.
แต่ว่า แขนของเจ้ามัน เกินเยียวยาไปมากๆเพราะอย่างนั้น
I had to replace it, lest the injury endanger you further.
อ๋อฉันก็เลยเปลี่ยนแขนใหม่ให้ เปลี่ยนกันง่ายๆอย่างนี้เลย ดาบเหรอ เสียงของดาบเหรอเมื่อกี้ เอ้า คุยกับใครเนี่ย กูเนี่ย ดึงดิ โอ้ยดาบหัก โอ้แล้ว ภาคที่แล้วกว่าผมจะเอาไอ้ดาบบ้านี้มาได้ อย่างนาน ดาบในตำนานไม่ใช่เหรอ นี่ Master Sword กลายเป็น ketchup sauce ไปแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้โหดา ดาบทู่ๆยังจะเอามาเป็นอาวุธ <laughs> โอเคก็ดีกว่าไม่มี ดีกว่าตัวเปล่าเล่าเปลือยปะ แล้วมันกระโดดยังไงนะไอเกมนี้ อ่ะกันนี้ โดดน่ารักเนาะเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะโอ้อะเอา น่ารัก อันไหนที่ โอ้ยเชื่อ อ้าวนึกว่าที่นี่จะไม่มีพวกกลไกอะไรซะอีกนึกว่าเคลื่อนด้วยเวทมนต์ นี่เขาก็มีกลไกเด้อ เมื่อกี้อันนี้มันส่องแสงอะไรนี่ อะไรก็ไม่รู้ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ วิ่ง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  อ๋อลืมบอกวิ่งมี stamina ด้วยนะ เพราะงั้นเราต้อง manage มา stamina ดีเกมนี้ จำมั้งจับจับ เห็นไหมเราต้อง เราต้อง manage ดีๆ ไม่งั้นจมน้ำตายแน่นอน เยี่ยมฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเกือบล่วง ฮึบ จ๋อม ดำผุดดำว่าย โอ้โหนี่นี่สูงอยู่นะอ๋อแต่ว่าใกล้ไม่เป็นไรฮูชาบรุมโอ้กระโดดลงน้ำถึงแม้ว่าจะสูงแต่ก็ปลอดภัยแน่นอนอย่าเอาไปใช้จริงกันเด้ออันนี้เฉพาะในเกมเท่านั้นนะเตือนไว้ก่อนเลย เฮ้ยมีชุดแล้ว ใช่ไหม นี่มีกางเกงหนึ่งตัว equip เข้าไป เรียกกางเกงก็จะดูไม่ได้ว่าเหมือนจะไม่ใช่กางเกงเท่าไหร่ เนาะแต่ว่ามีเครื่องนุ่งห่มอะอะภาคนี้ผมไม่รู้เลยเลยนะแบบไม่ได้ดูอะไรแม้แต่นิดเดียวเห็น Zelda ปั๊บซื้อปุ๊บ ไวผมบอกเลยไวรู้แค่ไฮรูล โอ้โห โอ้โห เข้าใจแล้ว ว่าทำไม ดูบนอากาศกัน ทำไงอะ โดดจริงๆเหรอ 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 อ๋อ แล้วไงอะ แล้ว ผมไม่ได้ควบคุมอยู่นะตอนเนี้ย อ๋อโปรล็อก เฮ้ยมังมังกร ภาคที่แล้วผมไม่ได้สู้กับมังกรแม้แต่สักตัวเลย กลัว เพราะงั้นภาคนี้เราก็จะไม่สู้ <laughs> ถ้ามีโอกาสก็จะสู้แหละ นี่เราอยู่กันบนอากาศจริงๆ เป็นไรม์เลย ใช้ได้เลย เว็บแรกผมใจหายนะมาส่องมามาส่องมุมนี้เพราะเห็นว่าเป็นกระโปรงใจหายเล็กๆตกใจเมื่อกี้ เออสรุปแล้ว เฮ้ยเร่งความเร็วได้ด้วยโอ้โหบรุม